ตำนาน ครูกายแก้ว บรมครูผู้เรืองเวทตาแดง เขี้ยวทองประทานพรความสำเร็จ ร่ำรวย เปิดตำนาน ครูกายแก้ว พ่อใหญ่บรมครูผู้เรืองเวทรูปกายกึ่งมนุษย์กึ่งนกตาสีแดงเขี้ยวสีทองผู้ประทานพรโชคลาภ วันที่ 9 สิงหาคม 66 สืบเนื่องจากเหตุรถบรรทุกรูปปั้น ครูกายแก้ว ที่เดินทางมาจากโรงหล่อจังหวัดราชบุรี เพื่อนำไปส่งยังโรงแรมแห่งหนึ่งย่านรัชดา ลาดพร้าวแต่เมื่อมาถึงบริเวณรัชดาภิเษก 36 รูปปั้นมีขนาดสูงเกินกว่าสะพานลอยคนข้ามไม่สามารถผ่านไปได้ส่งผลกระทบทำให้การจราจรถนนรัชดาภิเษกขาเข้าเป็นอัมพาตชั่วขณะและรถติดสะสมต่อเนื่องถึงสะพานพระราม 7 เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา และนอกเหนือจากเหตุรถติดสาหัสที่ถูกพูดถึงในวงกว้างแล้วรูปปั้นที่ไม่สามารถลอดสะพานไปได้ก็เป็นที่ถูกพูดถึงไม่แพ้กันเนื่องจากมีลักษณะน่าเกรงขามรูปกายเป็นมนุษย์สีดำขลับแต่มีปีกตาสีแดงเขี้ยวทองซึ่งรูปปั้นดังกล่าวคือรูปปั้นครูกายแก้วเป็นที่รู้จักและเคารพบูชาเชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าโชคลาภ ภาพจากเทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่ ตำนานประวัติครูกายแก้ว หรือที่หลายๆคนอาจรู้จักกันในนามของพ่อใหญ่บรมครูผู้เรืองเวทนี้มีที่มาเท่าที่ปรากฏว่ามากับพระธุดงค์ที่จังหวัดลำปางจากการที่พระรูปนี้ได้ธุดงค์ไปทำสมาธิที่ปราสาทนครคอนทอมประเทศกัมพูชาและต่อมาก็ได้มอบครูกายแก้วนี้ให้กับลูกศิษย์นั่นก็คืออาจารย์ทวินมิลินทจินดาหรือพ่อวินนักร้องเพลงไทยเดิมของกองดุริยางค์ทหารผู้เป็นอาจารย์ของท่านอาจารย์สุชาติรัตนสุขผู้สร้างองค์ปฐมของครูกายแก้วขึ้นในประเทศไทย ในครั้งแรกที่อาจารย์สุชาติได้รับมอบครูกายแก้วมานั้นองค์ครูมีขนาดเล็กเป็นลักษณะคนนั่งหน้าตักเพียงแค่ประมาณ2นิ้วเท่านั้นและต่อมาครูกายแก้วะก็ปรากฏกายให้อาจารย์สุชาติได้เห็นในตอนนั้นเองอาจารย์สุชาติก็ได้ทำการวาดภาพของครูกายแก้วจากจินตนาการและทำการหล่อรูปองค์ครูขึ้นเป็นองค์แรกมีลักษณะเป็นองค์ยืนคล้ายคนแก่นำไปไว้ที่สำนักจุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการบูชาครูนั่นเอง โดยรูปร่างลักษณะขององค์ครูกายแก้วที่อาจารย์สุชาติสร้างขึ้นมานั้นเป็นลักษณะของผู้บำเพ็ญกึ่งมนุษย์กึ่งนกมีปีกด้านหลังมีเขี้ยวทองเพื่อสื่อถึงนกการเวกอ้างอิงตามหลักฐานที่ปรากฏอยู่บนกำแพงบายนที่มีประวัติของการเวกซึ่งเป็นพวกนักดีดสีตีเป่าถือเป็นครูของศาสตร์ศิลป์ทั้งหลายในยุคของพระเจ้าชัยวันที่ 7 ของกัมพูชา ปัจจุบันองค์ปฐมแบบยืนของครูกายแก้วนั้นถูกย้ายไปไว้ที่บ้านของคุณสุวรรณีเต็มเจริญสุขส่วนองค์ต่อมาที่เป็นแบบองค์นั่งก็ถูกเก็บเอาไว้บูชาที่บ้านของท่านอาจารย์สุชาติเองแต่หากว่าใครอยากจะกราบไหว้ขอพรองค์ครูกายแก้วก็สามารถไปได้ที่เทวาลัยพระพิฆเนศห้วยเขืองที่นั่นมีองค์ครูกายแก้วแบบนั่งเช่นเดียวกัน การบูชาองค์ครูกายแก้ว เหล่าศิษยานุศิษย์จะทำการบูชาครูด้วยธูป5ดอกกราบไหว้องค์ครูหลังจากนั้นจะทำการถวายเงินที่ตู้แก้วของครูกายแก้วและทำการเคาะแล้วจึงขอพรบอกกล่าวความปรารถนาแก่องค์ท่าน นอกจากองค์ครูกายแก้วที่อยู่ที่ประเทศไทยแล้วความศรัทธาที่มีต่อครูนี้ก็ยังเผยแผ่ไปไกลอย่างฮ่องกงโดยที่นั่นเองก็มีองค์ครูกายแก้วซึ่งเป็นที่เลื่องลือในด้านของความศักดิ์สิทธิ์ให้พรในเรื่องความสำเร็จความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองเงินทองจนชาวฮ่องกงพากันเปรียบองค์ครูกายแก้วเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยเลยทีเดียว ข้อมูล crackclear.com